ปิดเทอมแล้วเจ้าไปแอ่วหาสไมล์กันเจ้า สไมล์วันนี้ยังยังกินแฮมหม้อ
คิดฮอดพอดีอังเปากับเราที่ตำบักหุ่งอังเปา
เอาไปซื้อไก่มาวางมาฝาก
คือว่าทอมแท้เอามากินกับตำบักหุ่ง
ขอกินด้วยคนเนาะวันเนี้ยจะได้กินมะมะจะได้กินลำจะกันสไมล์
ปิดเทอมสมัครแกเหงาเหงา ว่ายงเปาสิมาหายามใด มามาเขามานั่ง
เจ้า
ใส่ละขอเอาเอียงมา
นี่เจ้าไก่
มาบัดนี้เฮาสิมาซอยกันตำบักหุ่ง
ตำปูปลาร้าเอาเมาะเมาะตำลาวเลยเดือดสมัยอังเปามักขนาด
ได้เลยจัดไปจ้ะ
ใส่พริกห้าแกนเลยเดือดสมัย
สิกินได้บ่ล่ะ
อังเปาอยากแล้วสิสื่อเจ้า อู้เล่นบ่ได้เจ้ากินบ่ใจได้จ้ะป้าตำกันเลย
มาตำกันจ้า ใส่ตอนลงไปจ้ะ
ใส่เส้นลงไปเจ้า ลุบใส่เลยเจ้า
ลุกใส่เลยจ้า ตำเลยหลายรสมันจะอิ่ม
เจ้า
ตอนนี้เข้ามาใส่ปลาร้ากันจ้า
ใส่ห้านักนักเด้อ อังเปามักอังเปากดเจ้าเปาก็เลยจ่วย
ใส่บอกเห็ดบ่อังเปา
ใส่เจ้า
ช่วยกันใส่เด้อ
เจ้าใส่มะเขือส้มลงไปเจ้า ต่อไปใส่มะนาว
อังเปาพอไป
ทำแล้วเจ้า
วันนี้เขามาตำกันเลย
เจ้า ทำไมตำเบาๆเดี๋ยวคงจะแตกไม่ได้กินสักคนนะ ดูสิกะอย่ามัวแต่เต้นเดี๋ยวมันจะมาแล้วสักที ข้างบนตัวน่ะเต็มมาขึ้นเลยค่ะละ เสร็จแล้วเจ้า จิ้มพอแล้ว สุดยอดบุกเจ็ดเจ้า
สุดยอดต้นมะฮุ่งจ้าแซ่บเราเอาไปกินกันเลยจ้ะ
ไปกินกันลำลำเด้อเจ้า
ตำมะฮุ่งเสร็จแล้วเอาไก่มาเลยจ้า
ตัวใหญ่มากเลยเจ้า
เสร็จเรียบร้อยเลยจ้า แซ่บๆน้ำปลาร้านัวๆเฮามากินกันเลยจ้ะ
ตอนรับวันปิดเทอมมากินตำส้มสุดยอดเหมาะเหมาะ
เฮามากินกันเลยอังเนาะอังเปา
เจ้า
เพราะว่าอะไรหังก็จะอีหลาคงอยากกินก็จะจ้ะ
ขออนุญาตกินก็เดี๋ยวเจ้า
มาจ้าแซ่บๆจ้ะ อังเปากินไก่ได้บ่ล่ะ
กินได้อยู่เจ้าค่อยๆคบเอา
ค่อยกินเด้อ
เจ้า
อังเปาแซ่บบ่
ดำขนาดเลยเจ้า
คุยจ้า
ทำไมทำไมทำไมทำอาหารอร่อยแต่ล่ะ เดี๋ยววันหลังอังเปาอังเปาจะมากินแฮมเดอร์สมัยพาอังเปามากินมันมันเด้อ
จ้า
กินกับผักเจ้า
ดีเลยจ้า
เจ้า ไก่กับกบเจ้า
ไก่กรอบๆจ้า นี่จ้ะไก่จ้ะ อังเปาแซ่บบ่
แล้วขนาดเลยเจ้า วันหลังอังเปาจะตำถึงทองอังเปายังไม่ได้ตำเลยเจ้า นี่เจ้า
นี่ อืมอังเปาตำจอกจ้า
เจ้า
มื้อนี้อีหลากับน้องอังเปาอิ่มแล้วจ้ะแซ่บบักคักเลยตำบักหุ่งเปาแซ่บบ่
รับขนาดเลยเจ้า
มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้ะ
น้องบ่ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจ้าแล้วปิ๊กมาปากับไม่เดี๋ยวเจ้า
ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหลาฝากติดตามอิหล่าสไมล์ด้วยจ้ะบ๊ายบาย